สวัสดีครับทุกคนรู้มนาวันครับวันนี้ก็มายกยอช่วงเย็นเนาะประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ วันนี้ก็มาใช้ยอหกศอกสองเซนนะครับเอ้ยไม่ใช่สองเซนหกศอก หนึ่งเซนเนาะหนึ่งเซนมาตกที่หน้าฝายครับหน้าฝายก็น้ำแห้งนะครับเขาสูบน้ำเข้านาเนาะ วันนี้ก็รีบมาครับฝนฟ้าก็ร้องงำหำ ดูครับ เสื้อ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอกางยอก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปยกกันเนาะ โอ้ มีแต่ลูกปลาช่อนครับ นี่ เมื่อวานปลาออกดีวะเป็นไงดีอะ
มีแต่ลูกไอช่อนเต็มไปหมดเลยครับ
เนี่ย
อืม
บ่มี มีเปล่าเนี่ย
วันนี้มีคนมาเอาด้วยเหรอก็ไม่มีนะไม่มีหอยตีนนะ
นี่จะลูกปลาหลิมกับปลาจีน
นี่จะลูกปลาช่อน
พักเลย
จุดต้องยูทูบอย่ามากัน
โอ้มีแต่ลูกปลาหลิมดู
นี่ครับมีแต่ลูกปลาช่อนเนาะ
เฮ้ยดูหลังปลากระดีเป็นไรโอ้ดูดู
ป่วยซะ
อันโดนอันนี้
โอ้ โอ้ ปล่อยไปเนาะ
ต้องก็มาไปป่วยซะ
นี่นี่ปลาปกขาวนี่เห็นป่ะ ปลาสร้อยนี่เห็นป่ะนี่
นี่ครับดูลูกปลาช่อนดู
ต้องเอาก้อนไปป่วยซะ
เอาสองใส่เหรอ
ไปแล้วทุ่งแม่รู้ท่าน ไปรู้แท้
เอาไปนี่ถ่ายเลยเราปลาขาวให้ดูเนี่ย นี่ครับ ปลา ปลาขาว มันไม่ค่อยได้นะปลาไม่ค่อยมีเนาะ เอาไงอ่ะ
อืม
เอานะ
อืม
หนึ่งสองสาม นี่ก่อนนี่ นี่
โอ้
รอบนี้ละมึง
ลูก ลูกปลาช่อน
ลูกปลาช่อนเขาเอาไปปล่อยสระ
เอาไปปล่อยสระ
ไปปล่อยโบยแล้ว
ตายก่อนนะมั้งอ่ะ ปลาตัวใหญ่ไม่มีแล้วเนาะ
เนี่ยมาได้นี่มาแล้วกูนี่ดิบ
เอาไปปล่อยสระนอกนั้นอ่ะ
อืม เต็มเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ครับปลากระดีด้วย
ปลากระดีนี่
ปลาอะไรปลากระดี
ปลากระดี
ปลาสลาก
ปลาสลากครับ
<laughs>
วิสาปลากระเดิดนี่
ไม่ใช่เพราะมันปลาอะไร
ปลากระเดิด
โอ้ย
เฮ้ยลูกปลากล้วย
หยอกดุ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 
จับนี่มันไม่ได้กินแง่เลยนี่
ปล่อยแน่
นี่ไง
นี่ครับ ลูกปลาช่อน
เอาไปปล่อยสระเนาะ
เฮ้ยอ่ะ
อืม
ไม่เอาเลย โอ้ อืม
ลูกอ่ะ เอาวะนี่ มีแต่บางๆครับปลาหลิน แล้วใส่เสื้อสีขาวแล้วเปื้อนหมดแล้วค่ะ
นี่ครับน้ำ น้ำแห้งหมดแล้วครับ
มันจะตายตก
เข้ามาเอาปากกันไม่ต่อวาแล้วเนาะ น้ำคูนน้ำแห้งหมดแล้ววันนี้บ่มีสักตัว
ส่งสัน อ่ะชาแนลไง
ลุ่มแม่น้ำวังครับผม
อืม
กี่โมงแล้วไปเลย
นี่ครับปลาซิวครับนี่ เห็นไหมครับปลาซิวเนาะ นี่ครับ ปลาเล็กปลาน้อย แล้วก่อนเนาะ ใกล้ๆนี่ปลาซิวตัวใหญ่นี่ นี่ครับ ปลาซิวนี่ นี่ครับ ไปก่อนเนาะ ว่าเราตั้งเฉยๆไว้ก่อน ปลามันใส่มันอะปลามันออกเลยเนาะ ปลาซิวแก้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลาซิวแก้ว ตัวใหญ่เนาะ
แล้วถ้ามาเข้ามันจะได้ตัวไปจัง
อืม
อืม <coughs>
นี่ครับ นี่ปลากระเดิดนี่ว่า
อืม
ปลากระดีตัวหนึ่ง ต้องรอตั้งมันเมินถึงจะได้ นี่ครับ นี่ครับปลาก็มีอยู่ ได้เล็กน้อยเนาะนี่ ไม่ค่อยม่วนเท่าไหร่นะครับอยากอัพคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมเนาะ น้ำมันแห้ง เดี๋ยวเอาปลาสร้อยตัวหลวงเข้า มันก็ออกเห็นไหมไม่เข้าอ่ะ น่ะ น่ะน่ะ เขาตามให้ มุมนี้ นี่ครับปลาอะไรเอ่ย ปลาบางดู มีแค่นี้ปลา <laughs> โอ้ ปลาเขียมปลาเนาะ ปลามันเขียมไม่ค่อยมี เมื่อวานนี้เขา มาเอาไปแล้วเนาะได้ปลาหลิมได้ปลาช่อนตั้งหลายตัวนะ มาปลาหลิมมา บ่มี มีปลาซิวตัวนึงนี่ ปลาซิวกันนี่ บรรยากาศยามเย็นเนาะ โอเคครับขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะเพราะว่ามันไม่ม่วนแล้วครับปลาไม่ค่อยมีเนาะ ปลาอาจจะมีแต่ว่าไม่เข้า ก็พอได้ปลาพอหน่อยพอนิ้วหนึ่งนะครับเดี๋ยวก่อน นี่ครับ นี่ครับ ได้ปลาซิวกับปลาขาวปลากระดีนะครับเนาะคลิปนี้อาจอาจไม่ค่อยม่วนเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็เข้ามารับชมกันเนาะ ถึงว่ามีคอมเมนต์บ้างมีคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรครับขอให้มีการรับชมก็ขอบคุณมากแล้วครับ ถ้าเกิดน้ำนองก็จะทำคลิปน้ำนองแม่วังให้ชมเนาะ บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับที่ตามรับชมนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช็อตเด็ดไม่มี ไม่มีช็อตเด็ด